ปี 2565 ดาวดวงใหญ่ย้ายข้ามราศี ดวงใครจะรุ่ง ดวงใครจะร่วง มารับชมกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สอบถามตัวชะตาส่วนตัวกด a.yor8 ใน Line ID นะครับ สุขแล้วก็ทุกข์ ทุกข์แล้วก็สุข ได้แล้วก็เสียไป เสียไปแล้วก็ได้มา เป็นเรื่องธรรมดา พระธรรมเทศนาหลวงปู่ชาสุภัทโทครับ จะขอพูดถึงข้อดีก่อนนะ เพราะว่าในปี 2565 เนี้ยมันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับของดาว ซึ่งในทุกๆลัคนาเนี่ยก็จะมีอารมณ์ในลักษณะแบบนี้นะ แต่ความโชคดีนะครับของชาวลัคนาราศีกรกฎ เรียกได้ว่าดาวดวงใหญ่นะ อย่างดาวพระพฤหัส ประธานเลยนะครับ ดาวประธานแห่งฝ่ายสุภเคราะห์เนี่ย ดาวประธานแห่งฝ่ายแบบ ของดีๆนะครับ พอ 8 เมษายนพระพฤหัส โคจรกลับเข้าเรือนนะครับ อยู่ในภพสุภะของเรือนชะตา พอพระฤหัสเนี่ยนะครับ กลับเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะเนี่ย ทำให้ข้อดีอย่างแรกๆเลยนะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ หัวหน้างานเจ้านายนะ พระครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยนะครับ ที่เคยเหมือนหลบมุมนะไม่เห็นค่าไม่เห็นผลงานของเรานะครับ เขาเรียกว่าจะกลับเข้ามานะ เห็นผลงานเห็นค่าของชาวกรกฎ ถ้าพูดถึงคนที่ทำงานบริษัทก่อน ก็เรียกว่า เหมือนหัวหน้างานเรานะ เมตตาเราเป็นพิเศษนะครับ มองดูเราทำงานโอ้ทำงานหนักนะครับ ก็เลยจะกลับเข้ามาเมตตาเป็นพิเศษ มาขอคำปรึกษาเรานะ มาขอความคิดเห็นเราต่างๆนานาแบบนี้ก็ได้ เรียกได้ว่า ปี 2565 บริษัทจะทำอะไร นายจะทำอะไร ต้องนึกถึงเรานะครับ เป็นส่วนสำคัญส่วนแรกๆเลยนะ ขององค์กร ดังนั้นกรกฎนะครับ ที่ผ่านมาใครเคยท้อแท้ ใครเคยคิดว่าบริษัทไม่เห็นค่านะ ดาวกลับมาเกื้อหนุน กลับมาให้คุณในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ ยังไงเนี่ย เรียกได้ว่าหน้าที่การงานนะครับ ของชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น จะเจริญและเติบโตได้เป็นอย่างมากเลยนะ ตั้งแต่ปี 2565 เป็นต้นไป พระพฤหัสนะครับ จะโจรขึ้นมานะ จะเดินขึ้นมาเนี่ย ตั้งแต่ประมาณวันที่ 8 เมษายน ปี 2565 ดังนั้นนะครับ ก่อนที่จะถึงวันที่พระพฤหัสจะเคลื่อนย้ายเข้ามานะ เราเนี่ยก็ยังคงจะต้องตั้งมั่นนะ ในการทำหน้าที่ต่างๆของเรานะ ให้เต็มที่เต็มกำลังเลย เดี๋ยวผลงานที่เราทำเอาไว้นี่แหละนะครับ มันจะเริ่มแสดงฤทธิ์ออกมาแล้วนะ ให้เห็น และมันจะมาผลักดันเราเป็นฐานชีวิตให้เราเนี่ยนะครับ ให้ ระดับนะ ระดับฐานะ ระดับความมั่นคงของเรานั้นสูงขึ้นนะ อย่างทำงานเนี่ยหน้าที่การงานก็ เป็นที่ไว้วางใจมากขึ้น ถ้ามันมีตำแหน่งว่างที่มันสูงกว่าที่ปัจจุบันทำอยู่เนี่ยเขาก็จะรับนะเขาก็จะเลือกเราขึ้นไปนั่นเอง ดังนั้นนะครับปี 2565 เป็นปีที่ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะดังนั้นอย่าลืมทำบุญนะทำกุศลตามหลักศาสนาของแต่ละบุคคลเนี่ยนะครับเพื่อเป็นบุญที่มาหนุนนำนะเติมชีวิตให้ฐานชีวิตนั้นสูงขึ้นได้นะครับ พระพฤหัสมายืนในลักษณะแบบนี้นะ ยังส่งผลดีในเรื่องของ บุคคลที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎถ้าอยากจะไปศึกษาต่อ ไปเรียนต่ออย่างต่างประเทศด้วยนะ ถ้าใครนะมีแผนชีวิตว่า จะต้องไปช่วงไหนดีเนี่ยปี 2565 นะครับ ดาวพฤหัสนั้นมาให้คุณในลักษณะแบบนี้แล้วนะ เราสามารถนะไปศึกษาต่อไปเรียนต่อยังต่างประเทศนะ แล้วได้ความรู้นะแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะ พอไปเนี่ย ไม่ต้องกลัวโดดเดี่ยวเลยนะ ทั้งอาจารย์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็เมตตานะครับ คนที่ ทำงานวิจัยต่างๆเนี่ยนะ ปกติทำงานคนเดียวงานวิจัยนะ มีทีมนิดๆหน่อยๆนะครั้งนี้เนี่ยก็เรียกว่าจะมีโอกาสได้รับทุนนะจากต่างชาติเข้ามา มีโอกาสได้รับทุนจากองค์กรเข้ามาช่วยเหลือเติมเต็มนะครับดังนั้นเวลาปี65เนี่ยนะเรียกได้ว่าถ้าเราจะทำอะไรเนี่ย องค์กรนะยื่นมือเข้ามาช่วยเต็มที่แล้วผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยเต็มที่แล้วนะ หลายๆอย่างมันจึงจะเริ่มก้าวขึ้นไปเรื่อยๆนะนึกถึงบันไดอ่ะมันก็จะเริ่มก้าวขึ้นที่สูงก้าวขึ้นที่สูงไปเรื่อยๆแล้วนะในปี 2565 นี้เป็นต้นไป ดังนั้นการที่พระรหัสมายืนนะแค่เอาดวงนี้ดวงเดียวก่อนเนี่ย โอ้ให้คุณหลายอย่างนะหลายประการเลย คนที่ อยากจะไปทำงานต่างประเทศนะบางทีอยากย้ายถิ่นฐานเนี่ยลองไปหาประสบการณ์สักช่วงจังหวะหนึ่ง ปี 2565 ก็โดดเด่นนะก็โดดเด่นจะไปสัมภาษณ์นะตามสถานทูตหรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็ถือว่าจะได้รับเลือกนะมีโอกาสดีๆที่จะขยับขยายตัวเองนั้นให้รุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะ คนที่ทำงานนะเกี่ยวกับกลุ่มของพวกต่างชาตินะกลุ่มนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยก็จะ ได้รับนะครับได้รับเหมือนผลประโยชน์ดีๆนะเข้ามาในชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นปี65นะสิ่งดีสิ่งโดดเด่นก็คืออารมณ์ประมาณนี้นะคือทั้งเรื่องการศึกษา ทั้งเรื่องความเจริญก้าวหน้านะทั้งเรื่องเหมือนผู้ใหญ่เมตตานะดีทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นปี664เนี่ยนะเตรียมฐานไว้ก่อนนะเตรียมทำงานหนักไว้ก่อนพอเข้าสู่ปี65พระหัสย้ายมาแบบนี้ปุ๊บ จะได้เฟื่องฟูนะรุ่งเรืองเต็มที่เต็มกำลังนะครับ ทีนี้ ดาวอีกดวงหนึ่งนะ ที่ยังโคจรเล็งลัคนาเราอยู่นะ ก็คือดาวพระเสาร์นะครับ พอพระเสาร์เนี่ย ยังเล็งลักอยู่เนี่ยเขาเรียกว่างานหนักๆเนี่ยไม่ต้องกลัวเลย มีเข้ามาให้เต็มที่เต็มกำลังนะเมื่อกี้ผู้ใหญ่เมตตาไง เมตตาก็จริง พอเมตตาปุ๊บก็เรียกใช้บ่อยนะ พอเรียกใช้บ่อยเนี่ยงานมันก็หนักขึ้นนะ ดังนั้น ชาวกรกฎปี65นะครับ จะได้รับงานหนักๆเหมือนปี64นี่แหละแถมมีโอกาสได้รับงานหนักมากยิ่งขึ้นนะถ้าคิดไปในแง่ดีเนี่ยงานหนัก งานเหนื่อยนะ เงินมันก็ต้องดีขึ้นด้วยนะครับเพราะนั้นหน้าที่การงานนะ มันเติบโตขึ้น มันก็ต้องหนักขึ้นนะครับดังนั้นเตรียมใจเอาไว้นะในหลายๆเรื่องนะครับอย่าเพิ่งไปบ่นเหนื่อยอย่าเพิ่งไปบ่นท้อซะก่อนเพราะว่าดาวอย่างดาวพระเสาร์เนี่ย ท่านโคจรมาในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ เรียกว่าอยู่กับเราเนี่ยทั้งปี65เลยเป็นปี66เลยนะ เราก็ต้องปล่อยผ่านไปนะไม่ต้องไปมองมันมีอะไรเข้ามาเราทำไปเราทำไปเราทำไปนะครับเป็นปีเหมือน โหดหน่อยนะในเรื่องของภาระหน้าที่หนักๆเข้ามาแต่รับรองได้ว่าไม่ได้สูญเปล่านะเขาเรียกว่าเสียเหงื่อแล้วไม่ได้เสียเหงื่อเปล่าๆนะได้เป็นตำแหน่งหน้าที่นะได้เป็นความเจริญก้าวหน้า ได้มาในเรื่องดีๆทั้งสิ้นนะครับตาม หลักของดาวพระเสาร์ที่โคจรเข้ามาเล็งลักในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือข้อมองให้มองในมุมบวกนะเพิ่งไปมองในมุมเหนื่อยนะมันจะเบานะมันถ้ามองในมุมบวกแล้วมันจะเบานะเหนื่อยแล้วมันดีเหนื่อยแล้วมันรุ่งเรืองนั่นเองนะครับ ดาวพระราหูกันบ้างนะดาวพระราหูเนี่ยอย่างปี 2564 เนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งภพลาภะนะ พอเข้าสู่ปี 2565 แล้ว นะเรียกได้ว่า พระราหูย้ายไปอยู่ในเรือนของการงานเรานะภพกัมมะ ในภพกัมมะนั่นนะครับ ถามว่ามันจะดีหรือไม่ดีกับตัวกรกฎล่ะ ก็ต้องบอกว่านะราหูที่เข้ามาในลักษณะแบบนี้เนี่ยถือว่า ดีนะถือว่าดี คนที่ อย่างทำงานเหมือนเป็นโปรเจกต์ต่อเนื่องนะสมมติทำงานวิจัยต่อเนื่องเนี่ย ยิ่งดีนะยิ่งรุ่งเรืองเลยแสดงว่าผลงานมันจะสำเร็จขึ้น ถูกไหมเพราะราหูเดิมเนี่ยเขาเรียกว่ามาจากเจ้าเรือนภพ มรณะนะมรณะเนี่ยเราฟังมันไม่โอเคอยู่แล้วนะ ในปี64เนี่ยมรณะมันมาอยู่ในตำแหน่งช่องที่ส่งให้กับตัวกรกฎไงช่องดีๆเนี่ยนะ ทำให้ว่าในปี64บางคนมีเจ็บป่วยบ้างไม่เคยป่วยกลับกลายเป็นป่วยนะ ไม่เคยเครียดนะก็เครียดหนักขึ้นมีความทุกข์นะจากคนรอบตัวทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย พอพระราหูย้ายเรือนปุ๊บเนี่ยหลายๆอย่างที่มันเคยเสียหายนะ ไม่ดีต่างๆเนี่ยมันก็จะจบสิ้นลงไปนะครับ พอเข้าไปอยู่ในเรือนของ กัมมะเนี่ยนะในเรือนนั้นนะครับ เป็นเรือนของธาตุไฟถูกไหม พระราหูเนี่ยมันเป็นดาวลมไปเติมกระตุ้นไฟแสดงว่าหน้าที่การงานนะไปช่วยเสริมนะหน้าที่การงานเนี่ย ให้มันดียิ่งขึ้นอย่างถึงบอกว่าไงมันมาจากมรณะนะ งานเก่าๆงานเดิมๆที่เคยทำมามันก็รุ่งเรืองโดดเด่นมากยิ่งขึ้น นะ นายนะนายต่างสมมติใครมีนายต่างชาติเนี่ยเคยทำงานกับเขาดีๆกันไปแล้วนะหรือว่ามีนายสักคนหนึ่งเนี่ยเคยทำงานกันไปแล้วเนี่ยก็มีโอกาสกลับมานะเติมเต็มชีวิตเติมฐานชีวิตนะมาช่วยในเรื่องของการงานนะให้รุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นพระราหูเป็นดาวของต่างชาติถูกไหมนะดังนั้นเนี่ยหน้าที่การงานนะของ ชาวกรกฎเนี่ยใครยิ่งทำบริษัทต่างชาติองค์กรต่างประเทศนะ นับว่าเป็นเรื่องดีเลยมีโอกาสได้เดินทางไปดูงานต่างประเทศด้วยนะครับมีโอกาสได้ทำงานเนี่ยนะ ติดต่อกับนายใหญ่ๆนะมากยิ่งขึ้นอย่างนี้นะครับก็เลยทำให้ว่าทั้งพระรหัสก็มาให้คุณดีทั้งพระราหูมายืนในตำแหน่งแบบนี้นะ ก็ให้คุณดี แต่พระราหูนะครับเป็นดาวที่ เป็นบาปเคราะห์นะครับพอมาอยู่ในลักษณะแบบนี้นะงานมันเหนื่อยมากยิ่งขึ้นแน่นอนนะแต่มันเหนื่อยแล้วมันได้เงินไงได้เงินจากการทำงานนะไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วได้เงินนะหมายถึงว่าได้เงินจากการทำงาน เพราะเป็นการดูดาวหลายภพนิดนึงนะ พอได้เงินจากการทำงานเนี่ยพองานมันหนักงานมันเหนื่อยนะเงินมันก็มาหนักๆนะทำให้เรานับกันแบบเหนื่อยๆเลยนะครับดังนั้นปี 2565 นะ ใครที่เตรียมร่างกายให้พร้อมสู้เต็มที่ไม่ต้องสนโลกเนี่ยนะ รับรองได้ว่า เรื่องการเงินเรื่องความเจริญก้าวหน้านั้นกลับเข้ามาแน่นอนนะครับ ยิ่งใครชอบนะเดินทางไปทำงานนะบินไปทำงานบินไปต่างประเทศทำงานเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวได้คล่องแคล่วนะได้บินกันเยอะขึ้นนะได้เหนื่อยจากสิ่งเหล่านี้นะครับ เนื้องานเนี่ยต้องบอกไว้เลยว่าโอ้โหมาจาก หลายอย่างเลยนะเขาเรียกว่าต้องใช้ ประสบการณ์เก่าๆนะประสบการณ์เดิมๆเคยทำงานมากี่บริษัทเนี่ยเราขุดประสบการณ์ทางการงานนะกลับเข้ามาเตรียมตัวต่อสู้และฝ่าฟันนะ เพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นสำเร็จและจะสำเร็จไหมก็ต้องสำเร็จดีอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ทำงานอยู่วงองค์กรมานานนะอยู่องค์กรมาแบบ ยาวๆนานๆเนี่ยโอ้โหอันเนี้ยเดี๋ยวจะกลับมาโดดเด่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเลยนะดังนั้นปี 2565 หน้าที่การงานยังทายไปในทาง เหนื่อยนะเหนื่อยหนักอยู่แต่ว่ามันกลับกลายเป็นว่าสร้างผลงานสร้างเหมือนตำแหน่งหน้าที่อย่างเงี้ยนะให้เข้ามา คนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกองค์กรวิจัยนะบางทีมีโอกาสดีนะครับที่จะทำให้ว่า มีต่างชาตินะเห็นประโยชน์ กับเรามาร่วมทุนมาร่วมหุ้นกับเราแบบนี้ก็ได้นะ เหมือนมาให้เงินมา support เราเพิ่มเติมแบบนี้ นี่ก็มีแต่เรื่องดีๆถูกไหมนะครับ ทีนี้เรื่องดีๆมันเกิดขึ้นมาเยอะแล้วนะ ดาวร้ายนะครับอย่างดาวพระเสาร์อย่างดาวพระราหูเนี่ย จึงเป็นตัวเตือนด้วยว่า งานมันหนักอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับมิฉะนั้นเนี่ย มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยอยู่เป็นเนืองๆนะครับในเรื่องของสุขภาพยังมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยอยู่ นะร่างกายเราต้องพร้อมไง มฤตยูเนี่ย กำลังจะโคจรนะครับเข้ามาให้กับ เรือนชะตาของชาวกรกฎ มฤตยูเนี่ยจะเข้ามาตั้งแต่ช่วงประมาณกลางๆปีนะ วันที่7 กรกฎาคมเป็นต้นไปเหมือนย้ายราศีให้เห็นอย่างชัดเจนนะถามว่ามฤตยูเนี่ยเป็นดาวร้ายถูกไหมเป็นดาวบาปเคราะห์เต็มกำลังนะ พอมายืนอยู่ในภพ ลาภะของเรือนชะตาเนี่ย ดาวร้ายเนี่ยให้ข้อดีก็ยังให้ได้นะให้ข้อดีในเรื่องของอะไรล่ะให้ข้อดีในเรื่องของพวกงาน โซเชียลงานออนไลน์แบบนี้นะงานวิจัยก็ได้นะเพราะฉะนั้นกลุ่มแพทย์กลุ่มอะไรแบบนั้นยิ่งได้ดิบได้ดีนะครับยิ่งถ้าใครทำเป็นกรกฎแล้วเป็นกลุ่มพวกนี้นะงานมันเข้ามาเยอะไงนะแสดงว่างานเข้าเยอะก็เงินเยอะนะดังนั้นมฤตยูมาในลักษณะนี้เติม หน้าเติมในเรื่องของหน้าที่การงานแต่ในเรื่องของทรัพย์ให้ด้วยนะ แต่ว่าข้อเสียก็จะลืมนั่นแหละมันมากระตุ้นในเรื่องของ สุขภาพนะสุขภาพ และยังหมายถึงว่านะครับชาวกรกฎ พอดาวการงานดาวการเงินดีเนี่ยคิดอยากจะลงทุนนะ ในปี 2565 ถ้าคิดจะลงทุนทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ต้องศึกษาให้ดีก่อนนะแต่ดาวพฤหัสมายืนตำแหน่งสุภะแล้วเขาเรียกว่าไปปรึกษาเลยไปเรียนเลยนะรับรองได้ว่าได้ใช้ประโยชน์นะเอาประโยชน์นะครูบาอาจารย์เนี่ยให้ประโยชน์มาเต็มที่แล้วไปเรียนแล้วว่าเอามาใช้เกี่ยวกับการลงทุนได้ แต่ถ้า ชาวกรกฎเนี่ย ไม่ศึกษาก่อนนะอาศัยลูกฟลุกนะ เจ๊งทันทีนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะ ปี 2565 ไม่มีลูกฟลุกนะ มีแต่หาข้อมูลให้แน่นแล้วลงมือทำให้เต็มที่ รวยทันที แต่ถ้าใคร ไม่หาข้อมูลให้แน่นแล้วลงมือทำหวังลูกฟลุก จบแน่ๆนะเพราะดาวทั้งดาวพระเสาร์ก็เล็งลักเข้ามาอยู่นะมฤตยูยังมา เหมือน มาช่วยนะมาช่วยดาวพระเสาร์อีกนะครับทำให้ว่าชาวกรกฎนะครับ ลุยให้เหนื่อยเถิด ทรัพย์รออยู่เต็มกำลังแล้วแต่ถ้าใครไม่ลุยให้เหนื่อยนี่นะ รับรองได้ว่านะ จุกแน่ๆนะเสียแน่ๆเต็มกำลังเพราะดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์นะเป็นดาวร้ายอันนี้จะต้องระมัดระวังนะครับก็ลืมเติมบุญเติมกุศลเพื่อเกื้อหนุนดวงชะตาให้นั้นรุ่งเรืองยิ่งขึ้น ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ ดลบันดาลให้ทุกๆลัคนาราศีรวยทรัพย์รุ่งเรืองในหน้าที่การงานมีความสุขในความรัก เป็นเศรษฐีในปี 2565 นี้เลยครับ